กระโดงใครกระโดง
น้ำตาลแปดสิบเจ็ด
น้องกระยาง
ไม่เกินร้อย
ตัวโค
ต่ำกว่าร้อย
นั่น น้อยนั่นตัวหอยโขงทำกระโดงสาวอย่างลงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่งกันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก็ไปสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครรำสวยให้รางวัลเลย มันไม้ใจคล้องก็ได้นวลเนื้อทองมาขี่ลำไยชมทุ่ง ทุ่งสุขวงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตาลุงบนหลังควายในยามเย็น เอ้ยอดลำสวยเว้ย เอ หา จากงานหาละเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวายชูช่อ นั่งกันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก็ไปสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาขี่น้ำพายชมทุ่ง ทุ่งสุขวงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตาลุงบนหลังควายในยามเย็น เอ หา จากงานนาละเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามธนา เอาแจกให้หมดเลย เอ้ย สนุกเต็มที่พี่น้องเอ่ยวันนี้ไม่มีอะไรให้พี่น้อง ก็ให้พี่น้องมีความสุขด้วยกันก็แล้วกันเอารางวัลหมดยังอาจารย์พิชา เอานักร้องต่อไปเชิญครับ
ก่อนกลับบ้านนะคะ ขอจบเพลงนี้นะคะ ผู้ชายในฝัน
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาต้มฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
แจกมันคนละยี่สิบบาท
พาไปนั่งจูจี
ไปแจกคนละยี่สิบบาทใครเต้นแจกยี่สิบบาทเลย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เอา
เสียบหูก็ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่น
ใครเต้นคนละยี่สิบบาทและรางวัลพิเศษยี่สิบบาท
ตั้งห้าหกที ใจตื่นมาเสียสิ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ใครลุกขอให้รวยใครเต้นขอให้รวยนะคะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันจึงดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิงน่ารักน่าตี เพียงมาอ่อนอ้อซอ รักสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลาม
เต้นจะได้รางวัล จะได้รางวัล ไม่ไม่ไม่
จะทำยังไงดี
ไอ้
ความคิด
แล้วก็
ก็หยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับ
จะเอาลงยูทูบ
จับพอดี
ยังบอกอยู่
ใจ ตื่นมาเสียนี่แม่
ไป
เสียดายจัง เสียดายจัง ค่ะใครเต้นขอให้รวยค่ะใครเต้นขอให้รวย ขอบคุณค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันจึงดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิงน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับพอดี
พี่ถ่ายนะเต้นไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
ตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับนักร้องทั้งนักเต้นนะครับ ครับ
เอาเงินพี่เพิ่มอีกแล้ว
ตอนนี้รางวัลหมดแล้ว
สามร้อย สี่สิบบาท
จะให้ ผู้มีใจบุญ ท่านใดที่จะประสงค์จะบริจาคเงินรางวัลมา ขอเชิญครับ ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มากนะครับ ครับก็ ก็ช่วงจาก
มีมี หนูเล่นเป็น
นี้ก็มีรางวัลมาเยอะแยะเลยครับพี่น้องก็สนุกเต็มที่นะครับก็ได้รับรางวัลไปทั่วหน้าถึงกันครับก็ให้พี่น้องมีความสุขทุกคน
อยู่บ้าน